เลสมีเรคคอมเมนด์เวียดนามิสเรสซองในแบงก็อกแอดเอกมัยทเวลฟ์แคนโก้บายบีทีเอสออคิดแอดเอกมัยเกตวันฟาฟอร์มบีทีเอสเอกมัยวันจุดห้ากิโลเมตรแคนโก้ทูเรสซอง by motorcycle or taxi. Have any question can ask me too. Boss very kindy. Food very very good very very delicious. Not expensive.